ส่งลงสนามมาลุยตลาดรถยนต์ SUV อีกหนึ่งคันครับ กับ All New Hyundai Santa Fe Hybrid ครับ Generation ที่ 5 รถยนต์ SUV 3 แถว 6 ที่นั่งทรง Boxy ที่มากับดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ครับ สะดุดตาด้วยไฟหน้ากับไฟท้ายลวดลายทรงตัว H มิติตัวถังกว้างและยาวกว่าเดิมครับ ภายในกว้างกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับถึง 65 ลิตร มาพร้อมเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบ captain seat ครับ ปรับไฟฟ้า ช่องเก็บสัมภาระนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ โดยรุ่นท็อปมาพร้อมกับ Wireless Charger 2 ตำแหน่ง หน้าจอก็มากับขนาด 12.3 นิ้วครับ แบบ wide screen ทั้งเรือนไมล์และก็มัลติมีเดียนะครับ เบาะนั่งแถวที่ 3 ครับ เมื่อปรับพับลงแล้วนะครับ จะสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้มากถึง 4 ใบ หรือสามารถขนจักรยานได้ถึง 3 คันครับ All New Hyundai Santa Fe มากับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรเทอร์โบครับ มาพร้อมกับระบบไฮบริดนะครับ มีแรงม้ารวมกันนะครับอยู่ที่ 232 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 367 นิวตันเมตร ให้อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ นอกเมืองในเมืองนะครับอยู่ที่ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบช่วงล่างนะครับมาแบบปรับอัตโนมัติครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยก็มีมาให้แบบจัดเต็มครับ ADAS ครับ กล้องรอบคันแบบ 360 องศา Hyundai Santa Fe นะครับ มีมาทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ นั่นก็คือรุ่น Exclusive นะครับ มากับราคา 1,599,000 บาทครับ และรุ่นท็อปของเขานะครับคือรุ่น Prestige มีราคาอยู่ที่ 1,749,000 บาทครับ ที่สำคัญนะครับเขามากับการรับประกันตัวรถนะครับจาก Hyundai Mobility Thailand นะครับรับประกันคุณภาพตัวรถ warranty นาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโล และที่สำคัญนะครับยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 5 ปี ดอกเบี้ยเบาๆครับ 1.99% นาน 48 เดือนครับ